เพราะอะไรเพราะเป็นประเทศที่เป็น ภูมิประเทศหรือเป็นจังหวัดที่มีลักษณะที่เหมือนกัน พี่น้องประชาชนก็ดีในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเรื่องอะไรก็แล้วต่างๆมันก็ดีเพื่อจะให้ ในระดับ ภูมิภาคนั้นได้เข้ามาดูให้กว้างขวางขึ้นเรียกอันนี้เรียกว่ากลุ่มจังหวัด เพราะฉะนั้นเมื่อปี 2540 มีการจัดกลุ่มจังหวัดขึ้นมา 11 กลุ่ม และต่อมาก็มาขยายเป็น 18 กลุ่ม แต่ผู้ว่าก็ยังมี หน้าที่อยู่แต่แทนที่จะทำหน้าที่แบบผู้ว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้องผ่านผู้ว่าผู้ว่าคนเซ็นนี่ไม่ใช่ ใครก็ได้ที่เป็นที่เราพวกเราเลือกกันขึ้นมาแทนตำแหน่งผู้ว่าจะเรียกอะไรก็ได้ผู้ว่าราชการ จังหวัดพะเยาแต่ว่าเลือกมาจากประชาชนแบบกรุงเทพมหานครได้ ท่านออกกฎหมายกันมาทำได้ท่านเป็นคนดูแลทุกอย่างแต่ว่าผู้ว่าที่มาจากส่วนกลางจะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ตรวจราชการ มีคนสัก10 คน 15 คนแต่จะมีเป็นร้อยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ มีแค่นั้นพอแล้วมาตรวจราชการมาคอยแนะนำก็ช่วยเหลือดูแล เพื่อจะประคับประคองหน่อย แต่จริงๆแล้วเพื่อเอาใจกระทรวงมหาดไทยไม่ให้มันด่า นี่ก็คือสิ่งที่ ได้คิดเอาไว้ แต่ว่าพอ ไม่ได้เป็นนายก เขาก็ลืมกันหมดแต่วันนี้มีกลุ่มจังหวัดเหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้มีการจัดอย่างแบบที่ผมว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็เลยยังต้องดูแล แบบเดิมอยู่ งบประมาณก็กำหนดไว้ ในพระราชบัญญัติเมื่อปี 2542 ถ้าจำไม่ผิด ในเรื่องการจัดสรรงบประมาณว่าต้องให้ ส่วนราชการแบบ ท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดได้ 35% ของงบประมาณประจำปี จนวันนี้ยังไม่ถึงเลย เลื่อนไปเรื่อย วันนี้ยังเก่ง 25-26% พอมีงบส่วนกลางที่แทนควรที่จะเอามาให้ ส่วน ท้องถิ่นของเราเนี่ยทำ ก็กลับเอาไปให้ส่วนกลางทำอีกเช่นงบอะไร เช่นงบอะไร งบไทยเข้มแข็ง หรืองบอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ประชาชนต้องมีอำนาจในการดูแลตัวเอง ไม่มีทางเป็นอื่นนะครับ เพราะว่า บ้านเราต้องใช้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถึงจะทำให้การพัฒนาบ้านเมืองนั้นมีความเจริญก้าวหน้า ต้องใช้การปกครองในระบอบนี้ โบราณในอดีตที่ผ่านมานั้น เศรษฐกิจมันเป็นเกษตรล้าหลัง คือทำไร่ไถนาใช้แรงคนแรงงัวแรงควาย ในอดีตที่ผ่านมานะเพราะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยียังไม่ดี เศรษฐกิจในรูปแบบนั้น จำเป็นต้องใช้การเมืองหรือการดูแลเผด็จการคือต้องใช้อำนาจในการไปบังคับให้ทำนาให้ผลิตผลให้เก็บเอาไว้เพื่อที่จะไว้ต่อสู้กับอริราชศัตรูมามันต้องใช้อำนาจ ท่านจะเห็นได้ว่าการปกครองจะต้องมีความสอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจ ในสมัยโบราณเศรษฐกิจเป็นอย่างนั้นต้องใช้การปกครองในระบอบเผด็จการใช้อำนาจ แต่พอมาสมัยนี้เทคโนโลยีมันมีความเจริญก้าวหน้าท่านครับ จะผลิตอะไรออกมาไม่ใช่ทำมาหากินแล้วมันทำมาค้าขายแหละแต่ก่อนนี้ทำมาคือว่าเก็บไว้เก็บเกี่ยวไว้กินไว้ใช้แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้วต้องขายต้องผลิตภัณฑ์ออกไปจะสร้างวิทยุขึ้นมาเครื่องหนึ่งคนต้องยืนตั้ง10 คนคนนี้มาเอาหลอดใส่คนนี้มาเอาอะไรไอ้ resistor ใส่อะไรใส่กว่าจะออกมาเป็นวิทยุ10 คนเนี่ย มีความเสมอภาค ต้องมีความเสมอภาคกันมีความสำคัญที่ท่านเห็น เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าระบบที่ มีนายกับอำมาตย์มีอำมาตย์พูดง่ายๆสมัยนี้เขาใช้กันงั้นมีอำมาตย์กับไพร่มันไม่ใช่แค่นั้นมันต้องมีคนกลางขึ้นมา คนกลางเยอะเลยผลิตขึ้นมาแล้วจะต้องมีรถขนไปขายรถขนไปขายระหว่างวิ่งไปจะต้องมีปั๊มเติมน้ำมันปั๊มเติมน้ำมันไปวิ่งไปหิวข้าวต้องมีโรงแรมต้องมีร้านอาหารต้องมีอะไรไอ้พวกนี้อยู่ระหว่างกลางระหว่างผู้ผลิต กับผู้ใช้ เห็นไหมนี่พวกนี้เรียกชนชั้นกลางเพราะฉะนั้นในระบบเศรษฐกิจแบบนี้แบบใหม่จำเป็นต้องใช้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือการปกครองที่มีสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคอำนาจต้องเป็นของประชาชนถึงจะใช้อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้ วันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น วันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ถึงเกิดความขัดแย้งกันในแผ่นดินนี้ ที่เกิดความขัดแย้งที่ต้องปรองดองกันอะไรกันเมืองไทยที่ว่ากันอยู่เนี่ย มีอย่างเดียว
เพราะว่าการปกครองไม่ใช่เป็นของประชาชนเป็นของคนหนึ่งคนใดหรือกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเท่านั้นเองท่านเห็นนะวันนี้เราเรียกการปกครองว่าเป็นระบอบเผด็จการรัฐสภาหรือไอ้พวกที่เขามานั่งอยู่ข้างในแล้วทำมาหากินของมันเองมันร่ำรวยอยู่แต่ว่าที่จะมาส่งมาถึงพี่น้องประชาชนน้อยเหลือเกินนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะฉะนั้น ข้อสรุปของเรานะ คือตัวนี้ตัวเดียวนะเอาอำนาจให้ประชาชน ให้ประชาชนใช้อำนาจนั่นเองเขาจะได้ใช้ด้วยความเข้าใจใช้ด้วยความรอบรู้ไม่ใช่ว่า แต่ทำอะไรก็ไม่ได้สตังค์ก็ไม่มีกว่าจะขออะไรได้ก็ไปให้ในอำเภอเซ็นในอำเภอแล้วผู้ว่าเซ็นเสียเวลา นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาของบ้านเมืองของเราทุกวันนี้ ที่มีปัญหาทะเลาะกันปรองดองกันกฎหมายจะออกไม่ออกอะไรแก้รัฐธรรมนูญเรื่องนี้นะต้องการให้การปกครองเป็นประชาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งอยากจะเป็นพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะ ก็ประกาศมาเลยต่อไปนี้ให้พี่น้องประชาชนในระดับนี้ใช้อำนาจ ใช้เองมาเอามาเลยผู้ว่าจัดการท่านอะไรนายก มีงบประมาณลงมาช่วยเหลือให้เมื่อกี้เช็คดูแล้วบอกมีแค่10 ล้านอะไรเงี้ย งบอะไรงบอุดหนุนอีก10 ล้าน มันไม่ไหว อย่างน้อยๆ เทศบาลตำบลขนาดนี้มันต้องมันสักอย่างน้อย 50-60 ล้านอย่างน้อยๆนะ 50-60 ล้าน ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะ เรียนให้พวกเราได้รับทราบ ทั้งหมดเนี่ยอยากจะสรุปตรงนี้สักนิดหนึ่งว่า ท่านกำลังทำหน้าที่ที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะท่านสัมผัสอยู่กับพี่น้องประชาชน ต้อง ทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า ถ้าพวกเรา ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่เป็นพวกที่มีความเข้าใจในปัญหาสามารถจะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าใครรู้มาจากไหนก็ไม่รู้มันไม่รู้เรื่องอะลำบากกว่าจะแก้ไขกว่าจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นพวกท่านนั้นมี ความสำคัญมากต่อการพัฒนาบ้านเมืองของเรา ทีนี้ในระดับเหล่านี้เราจะทำอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ท่าน นายกกรุณาบรีฟให้ผมฟังโอ้เยอะเลยหลายเรื่องเรื่องอะไรอะไรต่างๆมากมายกันกอง ปกติ มันจะมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆซึ่งวันนี้เนี่ย สถาบันต่างประเทศก็จะใช้3เรื่องเนี่ย เป็น ตัววัด indicator เขาเรียก HDI HDI H มาจากคำว่า health สุขภาพอนามัยพี่น้องประชาชนเป็นไง วันนี้ พรรคเสื้อแดง พรรคเพื่อไทย บอกว่า30 บาทรักษาทุกโรค เรา เอา30 บาทรักษาทุกโรค ทำอย่างเดียวก็คงไม่ไหว ทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องไปรักษาแต่พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดีไม่ต้องไปเสีย30 บาทไม่ต้องไป ทำยังไง การรักษาพยาบาลชั้นต้น วันนี้อะไรก็เรียกอะไร สาธารณสุขที่มาเปิดแต่ก่อนนี้ก็เรียกอะไรนะสุขอนามัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เป็นโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมเนี่ย พัฒนายังไง สุขภาพไม่ต้องให้คนเนี่ยไป แล้ว แพทย์แผนไทยหรือของดีๆก็มีเยอะนะเอามาผสมผสานกันลองดู วันนี้ในระดับประเทศที่กำลังสนใจตัวเลขไอ้ตัวคำหนึ่งคือ Thainess Thainess คือความเป็นไทย Thaine W S เพราะว่าเรากำลังจะไปรวมเป็นอะไรอาเซียนอะไรต่างๆต่อไปคนจะไปไปมามาภาษาก็ใช้อาเซียน language ภาษาอังกฤษนะ อะไรต่างๆมันจะผสมผสานกันไม่มีพรมแดน ความเป็นไทยอยู่ที่ไหน ความเป็นไทยก็บอกว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าท่านหาให้ดีเรื่องความเป็นไทยแล้วพัฒนานี่ดีอันนี้มีมูลค่ามหาศาล อยากจะเรียนให้ทราบท่านกำลังสัมผัสจะทำเรื่องที่สำคัญเหลือเกินเพราะท่านกำลังทำเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตS นะ Health แต่ที่จะไป30 บาทรักษาโรคเลิกไม่ต้องไปเลยผู้คนมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ ไม่ใช่มือเท้าปากอะไรมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันอยู่ทุกวันนี้มันคงไม่ไหวนี่ตัวหนึ่ง ตัว D Education คือการศึกษา การศึกษาเป็นยังไงตอนนี้ เราจะทำยังไงที่ให้พี่น้องหรือว่าเด็กของเรา อาจจะไม่ต้องไปฟัง ท่านรัฐมนตรีสุชาติมากนักท่านรัฐมนตรีสุชาติอยู่ที่นู่นนะหรือว่าสพท.ที่ดูแลในพื้นที่เรานะ คือพวกเราไม่ได้ที่จะเข้าไปดูแลที่จะจัดการการศึกษายังไงต่างๆผมได้ยินท่านนายกพูดเมื่อสักครู่นี้ถึงเรื่องรัฐที่จะเข้ามาเกี่ยวพันและจะเข้ามาช่วยเหลือการศึกษาสมัยก่อนนี้บวรบ้านวัดโรงเรียนวัดคือตัวหลักเลยในการพัฒนาสังคมไทยนี่ยกตัวอย่างให้ฟังการศึกษาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญ I ตัวสุดท้ายคือ income รายได้ เขาวัดด้วยสามตัวนี้นะ เพราะว่าบ้านเมืองจะมีความเจริญก้าวหน้าแต่เราจะไปแตกอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ทำได้นี่ เอามาเล่าให้กับ พี่น้องได้รับทราบนั่นเองว่าปกติมันจะมีตัวอินเด็กซ์ในการวัดในการเช็คจะมีสามตัวนี้เป็นตัวหลักแต่ว่าที่ท่านกำลังทำอย่างท่าน นายกกำลังคิดเรื่องจะ ให้แม่กาเรานี่เป็นศูนย์กลางอะไรอ่ะเรียกอะไรศูนย์กลางท่องเที่ยว แบบไหนหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นี่ยกตัวอย่างฟังแล้วผมก็เรียนให้ด้วยว่า ท่านครับ ประวัติศาสตร์ต้องสร้าง เอง อย่าไปรอให้มันมีไปหาสร้างเอง ก็ อยากจะสรุปนะครับว่าดีใจที่ได้มาเยี่ยม ท่าน กรุณาเมตตาเชิญพวกเรามาท่านนายก ท่านไปร่วมกับพวกเราตั้งแต่เช้าเชิญมา ก็ต้องขอขอบคุณมากเพราะว่า ผมถือว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาที่ มีคุณค่า เพราะว่าได้สัมผัส กับผู้ซึ่งได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็เรียนรู้ ถึงความเป็นจริงของพี่น้องประชาชนและท่านเท่านั้นเองที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างทันทีทันการและก็ตรงต่อไป ไม่ใช่ที่ทำกันอยู่ข้างบน 350,000 วันนี้กำลังใช้เงิน 350,000 ล้าน เพื่อจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยให้คนต่างชาติ มาแก้ไขให้เราปะโถเอ้ยไม่ถามลุงป้าน้าอาอะไรที่อยู่ตามบ้านเขาจะรู้หมดเลยเขาอยู่กันตลอดชีวิตน้ำจะมาที่นี่ต้องเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนี้ไปให้ไอ้ฝรั่งมังค่าจีนเจ๊กอะไรมาทำให้เราเสียค่าออกแบบ 6,000 ล้านบาทเพราะค่าออกแบบไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มันจะต้องแก้ไข และนี่คือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำให้กับทุกท่านได้รับทราบท่านคือคนที่มีความสำคัญที่สุดอย่าไปเชื่อใครว่า อยู่ที่ท่านนั่นเองที่จะทำให้แม่กาแห่งนี้ อยู่กันด้วยความสุข อยู่กันแบบฉันพี่น้องอยู่กันด้วยมีความหวัง อยู่กันด้วยใบหน้ารอยยิ้มต่างๆก็ฝากไว้แค่นี้เองนะครับก็ขออำนวยพรว่า ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านที่มีต่อบ้านเมืองขอให้ประสบผลสำเร็จนะฮะในการทำงานให้กับบ้านกับเมืองให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยขอบคุณนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเรา เพราะถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่ง ที่สร้างประเทศไทย มาอย่างยาวนานนะครับ แต่ว่าที่ท่านมาที่นี่ได้ ก็มีพี่ชายผมคนหนึ่งครับ ซึ่งใฝ่ฝันที่อยากจะสร้างเมืองพะเยามาด้วยกันนะครับ และวันนี้เป็นวันอัศจรรย์ครับ ที่พี่ชายผมท่านนี้ ได้นำผู้ใหญ่สูงสุดในระดับชาติมาพบกับพวกเราครับ ผมขอกราบเรียนเชิญพี่ชอบครับ ช่วยกล่าวอะไรกับพวกเราประวัติความเป็นมานะครับ อดีตถึงวันนี้ครับ
<coughs> ขออนุญาตท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีครับ กราบเรียน นายกประพันธ์ เทียนวิหารหรือไอ้โหลงของผมนะครับ ซึ่งมีความสนิทสนมรักใคร่กันมาก วันนี้ก็คงจะพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะท่านมีภารกิจที่จะไปอีกหลายแห่งนะครับ ผมคิดว่าโอกาสหน้าได้มาคุยกันกับพวกเราด้วย แต่วันนี้ขอฝากไว้ประโยคเดียวนะ เมื่อมองไปรอบๆแล้วชักอยากมาทำงานที่นี่แล้วนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ พอดีท่านต้องไปไกลครับ
ครับณวันนี้ผมก็คิดว่าเราได้ที่ปรึกษาระดับชาติแล้วนะครับท่านขออนุญาตนะครับคงจะขอท่านเป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการครับ ท่านพลเอกชวลิต ยงใจยุทธนะครับ พวกเราต้องการไหมครับ พวกเราต้องการที่ปรึกษาไหมครับปรบมือดังหน่อยครับ วันนี้เป็นพันธสัญญาที่สำคัญแล้วครับสำหรับผู้ใหญ่ของเราครับและในวันนี้เรามีอะไรนิดหน่อยครับที่จะเป็นของฝากแต่ก่อนที่จะฝากนะครับผมให้ประธานสภาได้กล่าวขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะมีของที่ระลึกฝากกับท่านครับผม
ครับ ผมกมลเกียรติมักประธานสภาเทศบาลตำบลแม่กา ก็ขอกล่าวขอบคุณท่านคณะท่านพลเอกชวลิต ยงใจยุทธนะครับ ที่เรากับคณะนะที่ได้มากรุณามาเยี่ยมเยียน เทศบาลของเรานะ โดยนามของคณะท่าน ก็มีความดีใจมากนะครับ ที่ได้กรุณามาเยี่ยมเยียน พวกผมก็ มีความดีใจเป็นอย่างสุดซึ้งเลยนะครับขอกราบขอบคุณครับ
ณโอกาสนี้เดี๋ยวเรามอบประตูเมืองนะครับท่านครับกุญแจประตูเมืองให้กับท่านนะครับท่านมาเปิดประตูเมืองให้กับพวกผมแล้วครับ พร้อมพวกเราถ่ายรูปด้วยนะครับ
เชิญนะใครอยากถ่ายรูปมาเร็ว ครับครับ ครับ ครับ